Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch one more time a history video from Thailand. This is gonna be very impressive. Hero of Thailand, hero of Thai soldiers. Let's read the translation. Black Panther Division and Cobra War, the most powerful Thai combat units of the Vietnam War. And we are gonna watch this video from History World YouTube channel. Thank you my friends for this video and let's start.
History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของทหารไทยกันบ้างดีกว่าทุกคน โดยวันนี้เองเนี่ยเราจะพาย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์
Okay.
พูดกันถึงวีรกรรมของทหารไทยนะครับผม โดยเรื่องราวที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องราวของสงครามเวียดนาม และกองพลเสือดำซึ่งเป็นหน่วยทหารของไทยที่เข้าไปช่วยรบในสงครามเวียดนาม มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทำไมประเทศไทยของเราถึงไปรบในสงครามเวียดนามได้ล่ะ
Okay.
วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องนี้กัน เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงสงครามเกาหลี หรือว่าจะ เป็นสงครามเวียดนามเองทั้งสองสงครามนี้
Korean War.
ประเทศไทยของเราเนี่ยมีส่วนร่วมกันทั้งคู่นะครับผม และไอ้ตรงเนี้ยก็เป็น Easter egg นิดหน่อยด้วย การที่ไทยเราอ่ะไปช่วยรบในสงครามเกาหลีเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีวีซ่าสามารถไปเกาหลีได้เป็นระยะเวลาสูงถึง เก้าสิบ วันเลย และถ้าคุณไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยพิพิธภัณฑ์สงครามเกาหลีอ่ะก็จะเห็นธงประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันนะครับก็คือ
Okay. And I know that there is a um, victory monument in Thailand, Bangkok. Uh, after Korean War, right? After Korean War, there is Victory Monument uh, for honoring Thai soldiers, Thai heroes, and uh, the Thai soldiers gave their life uh, for the peace. Okay, I respect uh, every every soldier, every people.
เป็นเหมือนการขอบคุณประเทศไทยที่ไปช่วยรบณตอนนั้น ที่นี่เองเนี่ยโอเค เรามาพูดกันถึงโลกในยุคช่วงสงครามตอนนั้น มันก็คือช่วงสงครามเย็นถูกไหมครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยได้จบลง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลง โลกของเราก็ถูกแบ่งขั้วอำนาจเป็นสองฝ่ายหลักๆนะครับ นั่นก็คือค่ายของคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียต แล้วก็ค่ายของโลกเสรีโลกประชาธิปไตย
Okay.
อย่างทางฝั่งของอเมริกา ทีเนี้ยไอการแบ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้แบ่งกันที่แค่อเมริกา หรือว่าแค่สหภาพโซเวียต แต่มันเป็นการขยายอิทธิพลแนวคิดการปกครองระบอบการปกครองของตัวเองมา ซึ่งไทยเราเองเนี่ยก็อยู่ข้างเดียวกับโลกตะวันตก หรือว่าฝั่งของอเมริกานั่นเองครับทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยได้ไปช่วยรบกับเกาหลีใต้ก็คือฝั่งของอเมริกา หรือว่าเวียดนามใต้ก็คือฝั่งของอเมริกา ในขณะที่เวียดนามเหนือและเกาหลีเหนือเนี่ยคือฝั่งของค่ายคอมมิวนิสต์นั่นเองครับ
Yes.
แล้วทีนี้ไทยเราไปเข้าร่วมได้ยังไงเลยครับผม คือเริ่มแรกเนี่ยทางไทยเองอ่ะยังไม่ได้ไปเข้าร่วมโดยตรงนะครับ แต่จะเป็นการช่วยฝึกนักบินของเวียดนาม โดยในปีพุทธศักราช สอง ห้าศูนย์เจ็ด ตัวของประธานาธิบดีของเวียดนามใต้อย่างตัวของเซืองวันมินได้ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยขอให้ไทยเนี่ยช่วยฝึกหัดนักบินของกองทัพอากาศเวียดนามใต้ให้หน่อยโดยก็ส่งนักบินเนี่ยเข้ามาฝึกในไทยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยสถานการณ์มันเริ่มยากลำบากขึ้นสำหรับเวียดนามใต้ทำให้ในพุทธศักราช
Okay.
สองห้าศูนย์เก้า ทางฝั่งของเวียดนามใต้เองได้ขอความช่วยเหลือทางการทหารจากไทยเพิ่มเติมโดยขอให้จัดส่งเรือไปช่วยปฏิบัติการลำเลียงและเฝ้าตรวจบริเวณชายฝั่งเพื่อป้องกันการแทรกซึมทางทะเลและต่อจากนั้นในปีเดียวกันก็ได้มีการขอกำลังจากกองทัพบกเพื่อไปช่วยยับยั้งการโจมตีของเวียดนามเหนือโดยเวียดนามเนี่ยไม่ได้ขอแค่ไทยนะครับแต่ก็จะขอประเทศที่เป็นพันธมิตรกับประเทศฝ่ายโลกเสรีหรือว่าพวกประเทศทางตะวันตกนั่นเองหลังจากที่ได้รับคำขอขอร้องให้ไปช่วยทีเนี่ยรัฐบาลของประเทศไทยนั้นก็ได้อนุมัติให้มีการส่งความช่วยเหลือไปยังเวียดนามนะครับผมโดยมีการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาเรียกว่ากรมทหารอาสาสมัครซึ่งจะมีภารกิจนั้นเป็นการไปรบเนี่ยเป็นหลักนะครับผมและการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมานั่นเองในช่วงแรกของการไปรบเนี่ยนะครับผมกรมทหารอาสาของไทยเรานั้นได้ชื่อสมญานามว่าจงอางศึกนะครับแต่หลังจากไปรบเนี่ย
Volunteer Regiment.
เป็นเวลาหนึ่งปีนะครับผม
King Cobra.
ทางกองทัพบกเองก็ได้มอบให้คณะกรรมการพิจารณาเตรียมส่งกำลังไปผลัดเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ได้เพิ่มกำลังเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งกองพลทหารอาสาสมัครโดยในวันที่
Queen's Cobra.
สิบสี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั้นได้มีคำสั่งให้จัดตั้งกองพลทหารอาสาขึ้นมาและบรรจุมอบเป็นหน่วยขึ้นตรงกับกองทัพบกมีที่ตั้งปกติ นั้น
Oh, okay.
อยู่ที่ค่ายกาญจนบุรีตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและเมื่อไปปฏิบัติหน้าที่ในเวียดนามนะครับผมก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นกองพลเสือดำซึ่งผมขอบอกไว้เลยว่าวีรกรรมของทหารไทยเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากและก็เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเลยแหละครับว่าทหารไทยของเรานั้นรบเก่งเป็นอย่างมากทีนี้เนี่ยเรามาดูกองพลเสือดำกันเนี่ยเขามีการจัดกำลังอะไรกันยังไงบ้างนะครับผมเริ่มกันที่อย่างแรกเลยการจัดทหารเนี่ยนะครับจะแบ่งทหารออกเป็นทหารประจำการทหารกองหนุนและพลเรือนที่อาสาสมัครไปโดยจะแบ่งสัดส่วนดังนี้ทหารประจำการเนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่เยอะที่สุดนะครับผมสูงถึง
Kanchanaburi. Oh,
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
okay.
เลย
Oh,
นอกจากนี้ก็จะมีทหารกองหนุนอีก
okay.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีพลเรือนอาสาอยู่ที่
Reserve soldiers.
สิบหกเปอร์เซ็นต์ในแต่ละผลัดเองนะครับผมจะมีการแบ่งกำลังเป็นสองส่วนโดยเรียกกำลังที่เข้ารวมแต่ละส่วนมีระยะห่างกันหกเดือนและแต่ละผลัดจะห่างกันหนึ่งปีนอกจากนี้เองนะครับผมในการจัดหน่วยรบต่างๆหน่วยทหารต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นห้าส่วนหลักๆก็คือหนึ่งส่วนบังคับบัญชานะครับสองส่วนลาดตระเวน
Civilian. Okay.
สามส่วนรบ สี่ส่วนสนับสนุนการรบ ห้าส่วนสนับสนุนการส่งกำลังบำรุงโดยในแต่ละช่วงและในแต่สถานการณ์เองเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้บ้างนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการรบของกองพลเสือดำเนี่ยมันสร้างวีรกรรมระบือรือลั่นให้กับประเทศไทยของเราได้ยังไง เรียกได้ว่าปฏิบัติการที่ดูจะโด่งดังที่สุดเนี่ยก็คือปฏิบัติการการรบที่ฟุกโถที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ การรบครั้งนี้เองเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการรบที่กรมทหารอาสาสมัครของไทยเนี่ยโชว์ความยอดเยี่ยมและสามารถกุมชัยชนะได้อย่างเด็ดขาดนะ
Wow.
ครับผม
They have medals.
ทำให้วันวันนี้เองเนี่ยถือเป็นวันแห่งชัยชนะของประเทศไทยในสมรภูมิต่างแดนเลยนะครับผมและการมาถึงของทหารไทยเนี่ยก็เพิ่มขวัญกำลังใจให้กับทหารเวียดนามใต้ที่กำลังสู้อยู่อย่างมากเลยนะครับได้รับคำชมเชยเนี่ยจากทั้งเวียดนามจากทั้งอเมริกาแต่ความยอดเยี่ยมของทหารไทยของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับผมยังมีการรบที่เฟือกลางอีกด้วยนะครับผมอันนี้เกิดขึ้นในวันที่
Woo!
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งสอง โดยการรบในครั้งนี้เองเนี่ยไทยเราก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับฝั่งเวียดกงได้เป็นจำนวนมากโดยที่ฝั่งของไทยเองเนี่ยเสียหายน้อยมากๆนะครับในการรบเองเนี่ยไทยเราก็สามารถยึดยุทโธปกรณ์ของพวกเวียดกงมาได้เยอะมากๆ
Viet Cong, yes. And I know that um, soldiers from Vietnam fight very bravely against U S A, my friends. Uh, fighting against U S A is very difficult, uh, and I, I respect Vietnam soldiers also. They really made it very difficult for the U S A. <laughs> Okay, so we should give credits to the Vietnam also. Okay, let's continue.
และกำจัดทหารชาวเวียดกงไปได้ถึง ห้าสิบเจ็ด คน และจับเฉลยได้ สิบ คน ในขณะที่ไทยเราเนี่ยสังหารเขาไป ห้าสิบเจ็ด ถูกไหม เราเสียชีวิตแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็บาดเจ็บ สาหัสอีก
One life.
ห้าคนเท่านั้นเอง
Ooh.
โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า
Wow.
ชัยชนะได้มาอย่างเด็ดขาดสุดๆไปเลย นอกจากนั้นก็ยังมียุทธการทำเทียนนะครับผมที่ไทยเราเนี่ยต่อสู้กับพวกเวียดกงโดยที่เราเองเนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเลย ในขณะที่จับผู้ต้องสงสัยชาวเวียดกงได้ถึง ยี่สิบ คนและรวมไปถึงสังหารศัตรูไปอีก สี่ คนและยึดยุทโธปกรณ์ต่างๆมารวมไปถึงเอกสารข้อมูลสำคัญต่างๆมามากมายนะครับ
Very impressive.
นอกจากนี้ก็ยังมีปฏิ
Tha- Thailand is uh, going out from these very serious uh, wars without any casualties, my friends. I remember that we watched Thailand uh, in World War One, and Thailand only lost nine lives in World War One. And now from this Vietnam War, only one life lost. Uh, Thailand is uh, going out from these war zones perfectly. The minimum damage, with minimum damage. This is very beautiful. This is very respectful. I like that.
บัติการ Thunderbolt อีกด้วยชื่อเหมือนหนังมาเวลที่กำลังจะเข้าโรงเลยนะครับ โดยปฏิบัติการ Thunderbolt หรือว่ายุทธการสายฟ้าแลบนี้นั้น ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างทหารไทยและเวียดกงอีกนะครับผม โดยทหารไทยของเราเนี่ยก็ปลอดภัยไม่มีใครเสียหายบาดเจ็บอะไรเลยนะครับ ในขณะที่สามารถทำลายที่กำบังของพวกเวียดกงไปได้ถึง
Bravo.
ห้าสิบ แห่งเลยนะครับผม โดยมีหลุมบุคคลเนี่ยแบ่งเป็น เก้า หลุมนะครับ แล้วก็มีอุโมงค์อีกหนึ่งแห่งด้วย นอกจากนี้ก็ยังยึดยุทโธปกรณ์อาวุธมาได้จำนวนมาก พร้อมกับสังหารศัตรูไปได้อีก สามสิบเก้า คนเลย นอกจากนี้ก็ยังมีปฏิบัติการที่ล็อกอันนะครับผมที่โดยรวมแล้วเนี่ยผลของการต่อสู้นะครับผม ทหารไทยของเราเนี่ยเสียชีวิตไป สี่ ราย บาด เจ็บสาหัสยี่สิบแปด
Four lives. Okay.
ราย บาดเจ็บไม่สาหัส สามสิบสาม ราย แต่ฝ่ายเวียดกงนั้นเสียชีวิตรวมกันแล้วเนี่ย สามร้อยสามสิบเอ็ด นาย แล้วก็จับเฉลยได้อีก ห้า คนพร้อมกับยึดยุทโธปกรณ์มาได้จำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าได้เปรียบกว่ามากๆเลยนะ กองพลเสือดำของไทยเนี่ยถือได้ว่าเป็นกองกำลังที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเป็นอย่างมาก
Bravo.
และอย่างที่บอกว่าก็ยังมีวีรกรรมที่เป็นวันแห่งชัยชนะของไทย ในสมรภูมิต่างแดนด้วยนั่นก็คือการปฏิบัติการการรบที่ฟุกโถนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของกองพลเสือดำ
Royal Thai Army.
ของประเทศไทยที่ไปช่วยรบในเวียดนามนะครับและไอ้ความร่วมมือของไทยเนี่ยที่ให้กับทั้งเกาหลีเองเวียดนามเองอ่ะมันก็ส่งผลในหลายด้านมากๆนะครับผมรวมไปถึงในแง่มุมของการเป็นพันธมิตรกับชาติตะวันตกเนี่ยมันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันเลย
Bravo.
อย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีการซ้อมรบกับทางอเมริกา แล้วก็ชาติพันธมิตรของอเมริกาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็น สิบ สิบ ปีแล้วเลยนะครับนั่นก็คือคอบบ้าโกนั่นเองทำให้ไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีมากๆกับชาติตะวันตกในแง่มุมของการทหาร แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงด้วยว่าไทยเราเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางอีกค่ายหนึ่งเหมือนกันอย่างทางฝั่งของจีนเอง หรือว่าฝั่งของรัสเซียเอง คือเรียกได้ว่าไทยเราเนี่ยนะครับผมจะเรียกได้ว่าใช้นโยบายไผ่ลู่ลมก็ได้ มีความสัมพันธ์อันดีกับการทหารทั่วโลกเลยทำให้ประเทศเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอื่น แล้วก็รวมไปถึงไม่ได้ล่อศัตรูชักศึกมาเข้าบ้านก็คือเรามีความสัมพันธ์อันดีมากๆ นับได้ว่าเป็นการทูตทางฝั่งของทหารที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของรายการ History World
Okay.
โลกประวัติศาสตร์ หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมผิดพลาดประการใดไป หรือท่านผู้ชมอยากให้เสริมตรงไหนขึ้นมาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Okay.
สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ
History World.
และ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
Thank you. Okay.
อยากดูคลิปการฝึก อยากดูเรื่องราวเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพไทยเนี่ย เราก็มีเว็บมาฝากให้ทุกคนนะครับ นั่นก็คือเว็บของกองทัพบกนั่นเอง ท่านผู้ชมลองเข้าไปติดตามกันได้ คือมันมีคอนเทนต์เยอะมากๆเลย ใครที่ชอบเรื่องทหารเนี่ย รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะครับผม
Okay.
เว็บก็คือ อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และเราก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเว็บไซต์ กองทัพบกเองเนี่ยไม่ได้มีแค่การอัปเดตข่าวสาร
Royal Thai Army, right? Okay.
หรือว่าการอัปเดตการฝึกอะไรแบบนี้นะ ไม่ได้มีแต่คอนเทนต์ที่เราจะดูเอาสนุกอย่างเดียว ยังมีข้อมูลความรู้ด้วยนะว่าเฮ้ยทหารแต่ละหน่วยเนี่ยเป็นยังไง เป็นเหมือน one stop service เลย มีการให้ความรู้ มีรายละเอียดที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรายละเอียดเชิงลึกเลยนะ เกี่ยวกับกองทัพบกไทยของเราเนี่ยแล้วก็ยังมีการอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับการรับสมัครบุคลากรอีกไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนายร้อย นักเรียนนายสิบหรือว่าจะเป็น อาสาสมัครทหารพราน
Oh, okay.
ก็คือมีรายละเอียดเหล่านี้อยู่ครบเลยนะครับผมตั้งแต่เรื่องการสมัครเรื่องแบบอาชีพเลย หรือว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลแต่ละหน่วยของประเทศไทย อัปเดตข่าวสารยุทโธปกรณ์ต่างๆ เกิดอะไรขึ้นมีครบทุกอย่างเ ป็น one stop service จริงๆ
Very cool.
เลยล่ะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมลองไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า
สวัสดีครับ So this is the end of the video, my friends. Definitely very impressive. And every time Thailand is leaving the battlefield with very low casualties, uh, minimum casualties, and I always love to hear that. I always uh, respect that casualties, my friends, minimum casualties. Very impressive work. Bravo, uh, Panther Group, Black Panther Division and Cobra War Division. I respect you, my friends. Now we've watched um, Vietnam War, and uh, you asked me to watch Korean War videos also. So uh, in the future, we will watch together Korean War uh, videos also, my friends. So thank you, History World YouTube channel, for sharing this beautiful, very impressive video with us. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.